คันมันบ่เปื่อยมันกินบ่ได้เด้
ต้องต้มไว้
ไปอีกพ่อเฮ็ดลาบขาวแค่นั้น
อ๋อ
ลาบลาบซุกเหรอเดือด
อืม
สุกแล้วก็เอาเลือดใส่เพื่อที่นั่งกับบ่พอเด้ค่ะ
อืม
แต่แต่มื้อ
อันนี้ก็คือเลือดเป็ดแม่นบ่
จ้าเลือดเป็ด
อ๋อ อันนี้คือลาบแดง
ค่ะ
จะมากินอยู่เรื่อยครับ
อันนี้ข้าวโต๊ะ
อ่า
นะคะ
อ่า
ทอดเอาไปสองจานเลยนะคะ
หมูทอดครับ
อ่า ไป ขายเองเสิร์ฟเอง
นี่ก็พักไงละบอกพักไง
ขายเองเสิร์ฟเอง
ก็ขายเองเสิร์ฟเอง
หันยังไม่เป็นรวมอย่างนี้ไงให้เป็น
ไม่เผ็ดเนาะ
ร้านเราไม่ได้หรูหราหาประจำ
มันนาน
อ่า
กินต้องกินกับข้าวเหนียว เป็นวิธีผักแล้ว
อืมเป็นให้
เนาะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
ประมาณยี่สิบปีแล้วล่ะค่ะ
ครับ
แรกเริ่มก็เป็นร้านเล็กๆ ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
อืม
ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
ค่ะ
แล้วเริ่มมาเปลี่ยนตอนไหนครับ
เริ่มมาเปลี่ยนตอนที่ มันขายของไม่ค่อยได้เท่าไหร่แบบว่ามีร้านข้างๆกันเข้ามาเปิดเนี่ยนะ
อืม อืม
ทีนี้เขาขายลาบเป็ด
อืม
ทีนี้เขาก็ทำทำแล้วเขาก็ย้าย
ครับ
เลยตัวเองก็เอ้ยลองดู
อ๋อ